มันลอยขึ้นได้ให้มันลอย
ขึ้นแล้วครับผม
ยังมั้งยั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 ง
ยังยัง
ยัง
มันต้องจ้าหน้าตื่นขึ้นตอนมันขึ้น
เออมันมันมันตึงเตี่ยถ้าตึงมันจะขึ้นแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยมันพุ่งขึ้นไปไหน
ก็ได้ว่าขึ้นแล้วไป
อ่า
เอาขึ้นไปรอผม
ยังก็
อ่าเต็มเลย
โยกไปโยกมา
เอ
เออนะไปละ
อ
เออบักขึ้นแต่เนี่ย
ยากอ่ะ
ต้องวางก่อนวางก่อน วางให้ร้อนก่อน
วางก่อนวางก่อน
ยากอ่ะ ล้างก่อน
วางก่อน รอให้มันร้อนกว่านี้หน่อย
ยังยังมัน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 ร้อนเตี่ยปล่อย
ต้องต้องวางต่ำๆ
มันหมอห่อนเนี่ย
เดี๋ยวลมมันเข้าแล้วมันไอ้นี่
แม่ปล่อยกันแม่ปล่อยกันแม่ปล่อยกัน
เออทำตึงมาแล้วเนี่ย
นี่นะนี่นี่มันก็ขึ้นแล้วนี่พ้องพ้องแล้ว
โอ้มาได้เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก่อนกันเนี่ยพี่เดี๋ยวก่อนยกกันจะปล่อย
ปล่อยขึ้นไป
มันขึ้นมันเองแล้วนี่
เอามาได้เดี๋ยวกัน
นี
ได้เจ็บได้โยกโยกลง
่
เออวันละวันละ
ปล่อยเลยผมปล่อยเลย
พ้องไปเลย
เออปล่อยไป
เออเนี่ยไปละ
เขาไปกันหมดแล้วว่า
เดี๋ยวรอเราเพิ่งจุดเราเพิ่งจุดรอก่อนแป๊บนึง
เออ
เขาไปกันหมดแล้วว่า
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
รอแป๊บนึง
ค่าของเบียร์ยังไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวให้มันแรงๆก่อน
เขาไปกันหมดแล้วนะ
อ้าวไป ไปได้แล้วไปได้แล้วอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
ยังมั่งอันนี้จุดที่หลังเนี่ยเหรอ
ไปได้แล้ว
ที่หลัง
อ่ะลองดู
ได้แล้วไปได้แล้ว
อ่ายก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 ขึ้นหน่อยปันยกขึ้นหน่อย
พวกให้ปัน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแรงอีกหน่อยมั้ง
อ่ะอ่ะ
เออให้ปันปัน
มันไม่ติดกลมๆทั้งหมดอ่ะมันติดแค่มุมเดียว
ฮะ
เหรอ
อ๋อมันติดมุมเดียว
เออฮันละ
เดี๋ยวนะปันเดี๋ยวก่อน
มันยังร้อนร้อนไม่จัด
มันร้อนไม่จัดอ่ะต้องต้องเข้าอีกมุมหนึ่งเนี่ยอืม
อธิษฐานไหมอธิษฐาน
ติดตัวติดตัว
อธิษฐานเองอ่ะอืม
ติดตัวพง
เออที่ละเนาะนี่เหรอเมื่อกี้มันมุมเดียวอ่ะ
เออได้ละ อธิษฐานเนี่ย
โอ้ของพงขึ้นสูงแล้วปีกันนะ
มันมาหลอก เออได้ก็ไล่กันไปแล้วน่ะ
ไปด้วยกันมันจะไปด้วยกัน
มันก็ไล่กันไปเจ้านั่นกับพี่
ไปมันน่ะ ไปตามลมอ่ะ
ล้มตั้งมันไปมันก็ไปเนี่ย
มุดข้อมุดน้ำกันเลย
อ่ะปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปซื้อไปบ้านก่อน
ร้อนยัง
นะ
ปล่อยบ้านก่อน
ปล่อยไปแล้ว
ซื้อไปให้หนู
สามแกนเลยก็เอาไว้สามแกนก็ได้ไปปล่อยบ้านนี่
ซื้อไปให้หนูสักสามแกน
วางต่ำๆก่อนไหมให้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 มันร้อนกว่านี้นะ
ใส่ถุงสามถุง เอาไปทางถึงบ้าน
มันจะลอยยัง เริ่มเริ่มมีอาการจะลอยยัง ถ้าปล่อยก็ลอยแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อันนี้สีแดงเนี่ยยานะตอมตอมอ๋อ เป็นตัวการ์ตูน
ลองปล่อยดูติ
โอ้ไปสูงแล้วอะ
ลองปล่อยดิ
อ่ะปล่อย ไปแล้ว
ห้าแกนกันนะ
ไปแล้วดัน
ไปหรือเปล่า
ไปแล้ว
กลัวไม่ไป
เย
สาม้ร้อยนะครับ
เออ ไปแล้ว
เฮ้ยโดนลมโดนลมโดนลม
ขึ้นกาขึ้นโยขึ้นโย
ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่
ขึ้นละขึ้นละ
ไปละไปละไปละ
อ๋อแต่โลตะกี้
นี่อย่างก็
คนว่าฮื้อเสกไส้น้อย
มันบอกว่าคือสูบไส้อย่างน้อย
อ๋อ
เอาเอาห้าเจ็ดร้อยมันเอาสองร้อยเอาเอาไปสู่ที่บ้าน
ห้องน้ำอยู่นะเนี่ย
ไม่หรอ
อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปส่งนะกัน
แม่นั่งเล่นนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ขึ้นละปันต้องไป
อ่า
ไปไปส่งกัน
ส่งกันน้อยละต้อง เอานี่ไว้นี่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนั่งเยอะๆแม่.